สวัสดีครับพบกันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับครั้งที่ 39 นะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ครับของทาง MG Thailand เรานะครับ มาดูซิว่า สิ่งที่ทุกคนรอคอยหน้าตาเป็นยังไงนะครับแบบไหนแล้ววันนี้ราคาเปิดแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆได้ฟังราคาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหราคาน่าค้นหาน่าจับต้องมากนะครับ ไหนๆก็มาแล้ววันนี้เราไปดูรถจริงกันเลยครับมาครับผม นี่เลยครับผมคันนี้จะเป็นในส่วนของ MG4 ส่วนที่เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับอ่ะตัวนี้นะครับจะใช้สโลแกนว่าไอคอนนะครับเพราะว่า ตัวรถเนี่ยก็จะเป็นต้นแบบนะครับของรถไฟฟ้าที่ MG จะขายในหลายๆรุ่นนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันเลยนะครับ แพลตฟอร์มที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มแบบ Nebula Platform นะครับเดี๋ยวยังไงก็จะมีหน้าตาของตัวแพลตฟอร์มให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรถ segment นี้นะครับหรือว่าจะเป็นในอนาคตจะเป็น SUV นะครับที่เป็นรถไฟฟ้าก็จะใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับแล้วก็เป็น global platform ด้วยก็คือใช้นะครับซื้อขายนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับทั่วโลกเลยนะครับหน้าตารถจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม โอเคเป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมครับตัวนี้นะครับตัวนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ สีขาวนะครับ ราคาขออุบไว้ก่อนนิดนึงนะครับราคาอุบไว้ก่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในรถกันนะครับว่า หน้าตาภายในจะสวยงดงามขนาดไหนนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรให้ทางเพื่อนๆนะครับที่เป็นแฟนคลับของช่อง เอเบิลเรานะครับไปดูกันนะครับสักครู่ครับตอนนี้คิวค่อนข้างเยอะเปิดตัววันแรกก็พามาดูเลยครับผม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะครับเชิญครับผม โอ้โห นะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามานั่งในส่วนของเจ้า MG4 EV คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายใน เท่าที่ทราบข้อมูลมาครับนะครับภายในเนี่ยเขาจะออกแบบให้มีความเรียบหรูนะครับดูง่ายนะครับฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานเนี่ยจะรวมไปไว้อยู่ในหน้าจอ 10.25 นิ้วตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆในการใช้งานลดน้อยลงนะครับเพื่อจะได้ สะดวกต่อการใช้งานนะครับเวลาขึ้นรถมานะครับ ดูจากคอนโซลแล้วก็ดูเรียบง่ายสบายๆนะครับก็จะมีหน้าจออยู่2ตัวนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวทางจอ 10.25 นิ้วนะครับแล้วก็ เป็นหน้าจอตรงนี้นะครับก็คือเหมือนเรือนไมล์ของเรานะครับตรงนี้จะเป็นหน้าจอ7นิ้วนะครับก็ให้ความเขาเรียกว่าออกแบบมาแบบสบายตานะครับขับรถนี่ก็แบบว่าน่าจะดูง่ายนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้มีตัวกุญแจนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนที่รถเทสรุ่นนี้มาถึงโชว์รูมนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะ หรือออปชั่นต่างๆนะครับเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มกับรถ test เลยนะครับแล้วก็ ไว้เป็นคลิปหน้านะครับ จะทำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะครับในการออกแบบตำแหน่งเกียร์นะครับ ดูงดงามนะครับ ใช้งานดูแล้วน่าจะใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ภายในก็หลายๆรุ่นเนาะอย่างที่เอิร์ธเคยนั่งให้เห็นเนี่ยก็จากการที่ทางกล้องแพนรูปมาเห็นก็จะเห็นว่านั่งสบายพอสมควรนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเดี๋ยวเราไปดูการขับขี่ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเท่าที่ฟังหลายๆสื่อหลายๆโซเชียลหลายๆคลิปมาเขาบอกรถคันนี้ขับดีมากครับ ขับดีจริงๆ จนตัวเอิร์ธเองนี่อยากลองมากแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปลองกันในส่วนของรถ test ของเรานะครับ โอเคนะครับภายในก็จะออกแบบมาตรงนี้จะเป็นหนังนะครับนี่แล้วตรงนี้จะเป็นผ้า น่าจะทำให้นั่งนุ่มสบายขึ้นนะครับ ก็คือไม่เมื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยออกแบบมาดูดีเนี่ยข้างๆเราจะเป็นหนังนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นผ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวท็อปก็จะเป็น two-tone แบบนี้นะครับ แล้วก็ขลิบด้วยเบาะสีส้มแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ โอเค ด้านหลังว่างไหมอ่ะเราลองไปนั่งด้านหลังนิดนึงเนาะครับผมครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันครับ นั่งแล้ว โอ้โห ถ้าถามว่า segment นี้นะครับ ที่เขาดูกันว่าเป็นตัว C segment นะครับ ในส่วนของซีดานนะครับ สังเกตขานะครับ เอิร์ธยังยืนยันนะครับว่าเอิร์ธยังตัวใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ ดูนะครับ พื้นที่ของ legroom ยังเหลือนะครับ สบายๆนะครับ เมื่อกี้เบาะนี้ก็ไม่ได้เลื่อนนะครับ เมื่อกี้ที่เอิร์ธนั่งขับจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ headroom เป็นไงครับ ก็ยังค่อนข้างที่จะเหลือเยอะ นั่งสบายนะครับ ตัวนี้ โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันนิดนึงว่าไอ้เจ้า MG4 ตัวนี้มันมีกี่รุ่นมีกี่ราคานะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูNebula Platform นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะเพื่อนๆคงอยากรู้ราคากันแล้วนะครับ ว่ารถเรานะครับยาราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแจ้งแบบนี้ครับรถเรามีทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นด้วยกันนะครับ มีในส่วนของรุ่น D นะครับ แล้วก็รุ่น X นะครับ ในส่วนของรุ่น D เนี่ยก็เรียกว่าเป็นรุ่นรองท็อปแล้วกันเนาะราคาอยู่ที่ 869,000 นะครับผม แต่ส่วนในราคาที่เป็นรุ่นท็อปนะครับว่ารุ่น X ของเรานะครับ ที่ตัวถังจะเป็นแบบสี two-tone แบบนี้นะครับ ราคาจะอยู่ในราคาที่ 969,000 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือรวมราคาที่ว่าได้รับส่วนลดจากทางรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆราคาแล้วดูตัวรถจริงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออปชันเอ่ยนะครับ segment รถนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวยังไงรถ test ถึงโชว์รูมนะครับ ก็จะรายงานแล้วก็แจ้งข่าวนะครับ มาในทางหน้าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้เข้ามาลองรถ test กัน เมื่อกี้ติดไว้นะครับว่าจะพาดูในส่วนของ Nebula Platform นะครับ ที่จะเป็น global platform ที่ MG จะใช้แพลตฟอร์มนี้ในการผลิตรถไฟฟ้าต่อไปนะครับ นี่อยู่ด้านหลังเอิร์ธเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ แจ้งแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัว MG4 เรานะครับ มอเตอร์ขับเคลื่อนจะอยู่ด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ความหมายของเราก็คือแสดงว่าตัวรถเรานะครับ รถรุ่นนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ รถขับเคลื่อนล้อหลังก็จะอยู่ในรถที่เป็น รถ High Performance นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกรถทางโซนยุโรปอะไรแบบนี้นะครับ ยืนยันครับมั่นใจได้เลยว่าคันนี้ขับมันแน่นอนนะครับ ขับสนุกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการกระจายน้ำหนักของตัวรถนะครับ ทาง MG เขาบอกมาว่าเป็นกระจายน้ำหนักแบบ 50 ด้านหลัง 50 ด้านหน้า 50 นะครับ เป็นการกระจายน้ำหนักที่ทำให้รถคันนี้ขับขี่ดีขึ้นนะครับ ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงตรงนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ลอง test รถจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่ามันขับดียังไงนะครับ โอเคครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ในส่วนของตัวรถที่พาชมวันนี้นะครับเปิดตัววันแรกกับราคาที่ค่อนข้างว้าวเลยนะครับ ลูกค้านะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจในการ test นะครับ ในการ test นะครับ เดี๋ยวรถ test มาจะรีบแจ้งทันทีนะครับ หรือถ้า ลูกค้าสนใจนะครับที่จะเข้ามาร่วมในงานนะครับ Motor Expo ครั้งนี้นะครับ มาถึงที่บูธนะครับ สอบถามหาเซลล์นะครับ ทาง MG Able นะครับมอเตอร์นะครับ ตอนนี้เรามี 2 สาขาแล้วด้วยนะครับ เป็นทั้งในส่วนของสาขาปทุมธานีนะครับ แล้วก็สาขาที่ 2 นะครับ น้องใหม่ของเรานะครับ จะอยู่ที่รามคำแหงนะครับ ลูกค้าสามารถนะครับ ติดต่อหาเซลล์ MG Able ได้เลยนะครับ ก็จะมีน้องๆทีมงานนะครับที่ได้รับ ข้อมูลนะครับจาก EV Specialist โดยตรงทำให้ได้ข้อมูลลูกค้าเนี่ยได้เต็มที่นะครับ โอเคครับ ยังไงก็วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอไปชมรถอีกให้มันหนำใจหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวพอคลิปรถ test ทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกคลิปหน้านะครับเพื่อนๆโอเคครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ ติดต่อเซลล์ MG Able นะครับ สวัสดีครับ